สำนักถังเลิศภพจบแดนตอน140ตอน2ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Love anime มาต่อกันเลย จางเล็กส่วนจึงเอ่ยขึ้นสั้นๆเอาล่ะนักศึกษาชายสองคนถึงตาพวกเจ้าบ้างแล้วอย่าลืมทำตัวให้สุภาพเข้าไว้คราวนี้นักเรียนชายคนที่สองออกตัวด้วยความลังเลเขาได้เรียนรู้จากความผิดพลาดของคนแรกฝ่ายหญิงทั้ง16คนจึงมีเวลาเตรียมพร้อมรับมืออย่างเต็มที่ผลก็คือเขาไม่สามารถทำอะไรได้เลยไม่มีนักเรียนหญิงแม้แต่คนเดียวที่ถูกเปิดเผยตัวตนนับตั้งแต่เริ่มต้นนักเรียนหญิง16คนได้เสียหมวกไม้ไผ่ไปแล้วถึง8คนสถานการณ์เช่นนี้ถือว่าหาได้ยากมากในการประลองวันเดทตาบอดแห่งเทพสมุทรแต่นักเรียนชายที่ตามหลังมาหลังจากคนแรกล้วนยากที่จะทำสำเร็จได้เหมือนกันเพราะนักเรียนหญิงที่ยังคงสวมหมวกไม้ไผ่อยู่หลังจากผ่านรอบแรกมาได้นั้นแต่ละคนล้วนมีสมาธิและพลังวิญญาณที่แข็งแกร่งไม่ธรรมดาทำให้พวกเธอไม่หวั่นไหวง่ายๆอีกต่อไปนักเรียนชายทั้ง36คนผลัดกันขึ้นไปทีละคนผ่านไปนานพอสมควรกว่าจะมีหมวกไม้ไผ่ถูกถอดออกอีกใบหนึ่งและเมื่อถึงรอบสุดท้ายคนที่เหลืออยู่ก็คือฮูวีเฮาเขาไม่เร่งรีบแต่เลือกที่จะสังเกตการแสดงของนักเรียนชายที่ขึ้นไปก่อนหน้าอย่างตั้งใจเขาเห็นว่ามีถึง3คนที่เป็นปราชญ์วิญญาณส่วนที่เหลือก็ล้วนเป็นจักรพรรดิวิญญาณหรือราชาวิญญาณซึ่งถือว่าเป็นระดับที่สูงและน่าประทับใจแล้วอย่างไรก็ตามปัญหาที่แท้จริงกลับอยู่ที่นักเรียนหญิงเพราะในลานด้านในของสถาบันเช็คนั้นนักเรียนหญิงแข็งแกร่งอย่างคาดไม่ถึงนอกจากนักเรียนหญิงหมายเลข8แล้วยังมีอีกอย่างน้อย4คนที่บรรลุถึงขั้นปราชญ์วิญญาณซึ่งนั่นหมายความว่าพวกเธอไม่ได้อ่อนด้อยไปกว่าฝ่ายชายเลยแม้แต่น้อยดังนั้นเมื่อถึงตาของฮูวีเฮาก็ยังมีนักเรียนหญิงที่สวมหมวกไม้ไผ่เหลืออยู่ถึง4คนเอ๊ะข้าตามหาตัวเจ้าอยู่ตั้งนานอวีเฮาทำไมเจ้ามาอยู่ท้ายแถวเช่นนี้ยิ่งปล่อยให้คอยนานก็ยิ่งทำให้คนคาดหวังมากขึ้นเข้าใจไหมตอนนี้เหลือหมวกไม้ไผ่4ใบที่ยังไม่ถูกถอดออกถึงตาของเจ้าแล้วจางเล็กส่วนเรียกชื่อฮัววีเฮาออกมาต่อหน้าทุกคนและทันทีที่เธอพูดจบเหล่าผู้อาวุโสที่อยู่บนเรือก็หันสายตาคมกล้าของตนไปที่เขาในทันใดฮัววีเฮารู้สึกหัวเราะขมๆอยู่ในใจศิษย์พี่หญิงใหญ่ไม่ได้บอกหรือว่าเขาไม่จำเป็นต้องแสดงก็ได้แล้วทำไมตอนนี้ถึงมีการเรียกชื่อเขาออกมาอย่างชัดถ้อยชัดคำแต่ถึงจะคิดเช่นนั้นในเมื่อเขามาถึงที่นี่แล้วก็ไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธหากเขาถูกตัดสิทธิ์เพราะตกน้ำไปเสียก่อนมันอาจส่งผลกระทบต่อการสอบจบการศึกษาในวันพรุ่งนี้ได้แถมหวังเยียนยังเคยเตือนเขาเอาไว้ชัดเจนว่าอย่าได้ทำให้จางเล็กส่วนไม่พอใจเป็นอันขาดเมื่อคิดเช่นนั้นโฮวีเฮาก็ไม่ลังเลอีกต่อไปเขาก้าวลงจากใบบัวอย่างสงบเดินตรงไปยังกลุ่มนักเรียนหญิงที่ยังคงสวมหมวกไม้ไผ่อยู่ก้าวเดินของเขาไม่ได้เร้าใจหรือน่าตื่นตาเหมือนนักเรียนชายก่อนหน้าเขาไม่ได้เรียกแหวนวิญญาณออกมาแม้แต่เพียงวงเดียวแต่กลับก้าวไปข้างหน้าด้วยท่าทีที่นิ่งสงบและมั่นคงจางเล็กชวนหัวเราะเบาๆพลางบ่นกับตัวเองว่าเจ้าหมอนี่มันมาที่นี่เพื่ออวดตัวชัดๆเลยนะบนฝั่งเสียงฮือฮาดังขึ้นจากนักเรียนที่ยืนมองอยู่ด้านนอกพวกเขาพากันงุนงงเมื่อเห็นศิษย์คนสุดท้ายเดินบนผิวน้ำราวกับไม่ใช่เรื่องยากอะไรดูสิผู้อาวุโสคนนี้เดินบนผิวน้ำได้อย่างอิสระความสามารถแบบนี้มันคืออะไรกันข้าว่าเขาน่าจะเป็นปราชญ์วิญญาณคงใช้พลังควบคุมระดับความสูงของตัวเองแต่จะทำได้ง่ายขนาดนี้เชียวหรือไม่ใช่หรอกความสามารถของเขาน่าจะเป็นธาตุน้ำแข็งเขาคงแช่แข็งผิวน้ำใต้เท้าเอาไว้ขณะเดินเลยดูเหมือนง่ายแต่ถ้าให้บินขึ้นมาหลักก็ไม่ง่ายแบบนี้แน่เสียงวิเคราะห์ดังขึ้นจากจินชาผู้ที่ฮูวีเฮาเคยพบมาก่อนเขาไม่ได้พูดเพราะตาแหลมมองเห็นทุกอย่างชัดเจนแต่เพราะตั้งใจเฝ้าสังเกตฮูวีเฮามาตั้งแต่ตอนเขามาถึงเกาะขณะที่นักเรียนด้านนอกยังคงสนทนากันฮูวีเฮาก็เดินตรงไปยังหญิงสาวที่สวมผ้าคลุมหน้าเดิมที่เขาแค่ตั้งใจจะปล่อยให้กลุ่มนักเรียนหญิงเดินผ่านไปก่อนแล้วค่อยกลับแต่สายตาที่จางเซวินจับจ้องมาทำให้เขารู้ว่าหากไม่ลงมือทำอะไรสักอย่างคงไม่มีทางถูกปล่อยไปง่ายๆแน่เมื่อคิดได้เขาจึงก้าวมาถึงตรงหน้านักเรียนหญิงทั้ง8คนที่ตนคุ้นเคยอยู่ก่อนแล้วจากนั้นก็ยื่นมือไปหยิบหมวกไม้ไผ่บนศีรษะของอีกฝ่ายการเคลื่อนไหวของเขาไม่ได้รวดเร็วอะไรเลย มือที่ยื่นออกไปแทบไม่ต่างจากการเคลื่อนไหวของคนธรรมดาและจากความสามารถที่หญิงสาวผู้นี้เคยแสดงให้เห็นก่อนหน้า นางควรจะป้องกันมันได้ง่ายๆจากนั้นเขาก็สามารถถอยกลับไปยังตำแหน่งเดิมได้อย่างไม่ยากทว่าฮัววีเฮากลับต้องประหลาดใจเพราะหญิงสาวกลับไม่คิดจะปกป้องหมวกไม้ไผ่ของตนเลยแม้แต่น้อยนางยอมปล่อยให้เขาคว้ามันไปอย่างแน่นหนาโดยไม่ขยับเขยื้อนแม้แต่นิดเดียวฮัววีเฮาไม่มีทางเลือกอีกแล้วเขาจำต้องยื่นมือไปถอดหมวกออกการไม่ทำเช่นนั้นถือเป็นการไม่ให้เกียรติทั้งหญิงสาวและกฎแห่งงานนัดบอดของเทพสมุทรเขาตั้งใจจะชะลอความเร็วลงหากอีกฝ่ายขัดขืนแม้เพียงเล็กน้อยเขาจะปล่อยมือและคืนหมวกให้ทันทีแต่เหตุการณ์กลับไม่เป็นอย่างที่เขาคาดคิดหญิงสาวไม่แม้แต่จะพยายามหยุดเขาเธอปล่อยให้เขาถอดหมวกออกโดยไม่ขยับตัวเลยแม้แต่น้อยเมื่อหมวกถูกยกขึ้นผ้าคลุมหน้ายาวที่ปิดบังตัวตนของเธอก็เผยออกมาฮัวอวีเฮ่าค่อยๆเลื่อนมันขึ้นเหนือใบหน้าและสิ่งที่ปรากฏตรงหน้าทำให้มือของเขาแข็งค้างไปทันทีในตอนแรกเขาดูเหมือนคนที่ไม่รู้จะทำอย่างไรแต่เมื่อได้เห็นใบหน้าที่แท้จริงของเธอเขากลับไม่อาจละสายตาได้อีกต่อไปแม้แต่น้ำแข็งใต้เท้าที่เขายืนอยู่ยังสั่นไหวและเปราะบางราวกับพร้อมจะแตกสลายทุกขณะเบื้องหน้าของเขาคือหญิงสาวที่งดงามประหนึ่งเทพธิดาเดินทางมายังโลกมนุษย์แสงทองสว่างเจิดจ้าส่องรัศมีจากร่างกายของเธอชุดกระโปรงยาวสีขาวสะอาดบริสุทธิ์พลิ้วไหวอย่างสง่างามเส้นผมสีฟ้าอมชมพูทิ้งตัวลงบนแผ่นหลังดวงตาที่ไร้ที่ติดเต็มไปด้วยความสับสนและใบหน้าที่เปล่งประกายด้วยแสงทองดุจอัญมณีที่สวรรค์สรรสร้างทุกสัดส่วนงดงามเกินกว่ามนุษย์ธรรมดาจะเปรียบได้ขณะนี้บรรดาแฟร่แห่งท้องทะเลที่รายล้อมรอบตัวเธอต่างซีดหม่นลง ราวกับแสงสีทองที่แผ่ออกจากตัวเธอเป็นสิ่งเดียวที่ส่องสว่างไม่ไกลจากนั้นชายหนุ่มคนอื่นที่เข้าร่วมนัดบอดต่างก็แทบหยุดหายใจไม่มีใครหันไปมองหญิงสาวคนอื่นอีกแล้วในสายตาของพวกเขามีเพียงนางเทพธิดาแห่งท้องทะเลเพียงหนึ่งเดียวมือของฮัววีเฮาสั่นเทาไม่หยุดขณะกำหมวกไม้ไผ่ไว้แน่นดวงตาของเขาสะท้อนอารมณ์รุนแรงที่พลุ่งพล่านอยู่ภายในราวกับคลื่นที่กำลังซัดกระหน่ำหัวใจคำหนึ่งหลุดจากริมฝีปากโดยไม่รู้ตัวอูตงเอ๋อเสียงนั้นพรั่งพรูออกมาอย่างสั่นเครือเต็มไปด้วยความคิดถึงและความเจ็บปวดทันใดนั้นเองน้ำแข็งใต้เท้าของเขาก็เย็นเยือกยิ่งกว่าเดิมความเย็นแผ่ซ่านออกไปทั่วผืนน้ำจนเหล่าเทพแห่งท้องทะเลต่างรู้สึกว่าพื้นที่พวกเขายืนอยู่นั้นแข็งแกร่งและมั่นคงขึ้นไม่มีใครต้องกังวลว่าใบบัวจะคว่ำลงอีกต่อไปนี่คือพลังที่พุ่งออกมาเพราะอารมณ์ของฮัววีเฮาโดยไม่ตั้งใจลมหายใจของเขาทีรัวริมฝีปากสั่นเทาไม่อาจควบคุมตั้งแต่ก้าวเข้ามาในวันเที่ยงวันวาสนาตาบอดแห่งโชคชะตาเขาก็โหยหาวังตงเอ๋อมากขึ้นทุกขณะและในวินาทีที่ได้เห็นหญิงสาวตรงหน้าเขารู้สึกราวกับว่าตัวเองได้ย้อนกลับไปหลายปีก่อนคืนนั้นที่งดงามและเต็มไปด้วยความทรงจำอันล้ำค่าตงเอ๋อตงเอ๋อของข้าเจ้ากลับมาแล้วจริงๆใช่หรือไม่เขาโยนหมวกไม้ไผ่ทิ้งไปอย่างไม่ใยดีดวงตาจับจ้องอยู่แต่เพียงเธอหัวใจปั่นป่วนจนแทบระเบิดจนเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าต้องทำเช่นไรต่อไปแต่แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นเย็นชาแต่กลับสั่นสะเทือนอารมณ์ในเวลาเดียวกันถังอูถงเพียงคำพูดนั้นก็ทำให้โลกทั้งใบของฮัววีเฮาหยุดชะงักถังอูถงเขาพึมพำอย่างไม่เชื่อหูตัวเองดวงตาเบิกกว้างราวกับถูกน้ำเย็นสาดซัดเต็มแรงเมื่อเขามองเห็นชัดเจนขึ้นผมยาวที่หยิกพลิ้วของเธอใบหน้าที่คุ้นเคยแต่ไม่ใช่ใบหน้าเดียวกับความทรงจำที่ฝังแน่นความจริงพลันกระแทกเข้าสู่ใจวังตงเอ๋อมีผมตรงเรียบสลวยแต่ตรงหน้าของเขาคือหญิงสาวที่มีผมหยิกนุ่มงดงามใช่แล้วเธอคือถังอูถงเทพธิดาแห่งแสงที่ต่างออกไปไม่ใช่ตงเอ๋อที่เขาเฝ้าฝันถึงความสุขความผิดหวังและความสับสนถาโถมเข้ามาพร้อมกันทิ้งให้หัวใจของฮัววีเฮาจมอยู่ในห้วงอารมณ์ที่ยากเกินกว่าจะอธิบายถังอูถงมองฮัววีเฮาแล้วเห็นได้ชัดว่าใบหน้าของเขาเปลี่ยนจากความสุขเป็นความผิดหวังเหมือนจิตวิญญาณในตัวเขาจะถูกกลืนหายไปกับความเจ็บปวดที่แทรกซึมอยู่ในใจแต่เธอก็ย้ำกับตัวเองอย่างชัดเจนว่าข้าถังอูถงข้าไม่ใช่หวังตงและก็ไม่ใช่หวังชิวเอ๋อฮัววีเฮาผ่านเรื่องราวเลวร้ายมามากเกินกว่าจะอธิบายได้ แม้หัวใจจะสั่นไหวเพราะอารมณ์ปั่นป่วนชั่วครู่แต่ในที่สุดเขาก็ยังดึงสติกลับมาได้เขายิ้มล้อเลียนตัวเองเบาๆก่อนพยักหน้าให้ถังอูถงแล้วรีบหันหลังเดินกลับไปที่แถวหลังสุดโดยไม่เอ่ยอะไรอีกสักคำการกระทำนี้ทำให้บรรดานักเรียนชายที่มองเหตุการณ์อยู่ถึงกับประหลาดใจสาวงามที่ยอมให้เขาถอดหมวกไม้ไผ่โดยไม่ขัดขืนนั่นมันหมายความว่าเธอมีใจให้เขาไม่ใช่หรือแต่ทำไมเขาถึงเลือกเงียบและจากไปอย่างนั้นเล่าเสียงอุทานดังขึ้นจากเหล่านักเรียนลานนอกที่ใช้เครื่องมือวิญญาณส่องทางไกลโอ้โหจริงๆสวยเหลือเกินในชั่วพริบตาถังอูถงกลายเป็นจุดสนใจของทุกคนไม่ว่าใครก็มองเห็นได้ชัดว่านางงดงามเกินกว่าจะละสายตาได้ฮั่นรัวกับจางเล็กซวนสบตากันก่อนที่จางเล็กซวนจะพยักหน้าเบาๆให้กับฮั่นรัวจากนั้นเสียงฮั่นรัวก็ดังขึ้นก้องต่อไปเราจะเริ่มบทที่2หลังจากบทแรกสิ้นสุดลงก็มาถึงเวลาที่นักเรียนหญิงจะแสดงความรู้สึกของตนเองแล้วบทที่2นี้มีชื่อว่ารักแรกพบกติกาชัดเจนนักเรียนหญิงแต่ละคนจะมีปุ่มเพื่อควบคุมตะเกียงวิญญาณของตนเองพวกนางสามารถจุดตะเกียงให้กับนักเรียนชายที่ตนเลือกได้ตราบใดที่ตะเกียงของชายคนนั้นยังสว่างเขาก็จะได้อยู่ต่อไปในรอบถัดไปแต่หากไม่มีผู้ใดเลือกเขาก็จะต้องตกรอบและออกไปทันทีและก่อนเริ่มบทที่2นี้เราจะจัดเตรียมจำนวนหมวกไม้ไผ่สำหรับนักเรียนชายที่เพิ่งถูกหยิบออกมาใหม่ด้วยในบรรดา5ส่วนของงานเทพสมุทรวันเดชตาบอดส่วนที่2ถือเป็นช่วงที่ใช้เวลาสั้นที่สุดแต่กลับกลายเป็นการทดสอบสำคัญสำหรับเหล่านักเรียนชายเพราะไม่ว่าพวกเขาจะเก่งกล้าหรือโดดเด่นเพียงใดหากไม่ได้รับการเลือกจากนักเรียนหญิงก็ต้องถูกคัดออกไปนี่จึงเป็นวิธีการลดความซับซ้อนของงานเดทเนื่องจากจำนวนนักเรียนชายนั้นมากกว่านักเรียนหญิงอย่างเห็นได้ชัดเดิมทีฮัวอวีเฮาตั้งใจจะอยู่เงียบๆที่แถวสุดท้ายแต่เพราะเขาถอดหมวกไม้ไผ่ของถังอูถงได้สำเร็จและมีเพียง8คนเท่านั้นที่ทำได้เช่นเดียวกันตำแหน่งของเขาจึงถูกจัดให้อยู่ในแถวแรกทันทีโดยนักปราชญ์วิญญาณที่สามารถถอดหมวกไม้ไผ่ได้ทั้ง8ใบนั้นก็ถูกจัดให้อยู่ทางขวาของแถวแรกเช่นกันเทพธิดาแห่งท้องทะเลทั้งหลายโปรดใช้เวลาไตร่ตรองให้รอบคอบฮั่นรัวประกาศเสียงดังก้องพวกท่านจะได้รับเวลาเพียง1 นาทีในการพิจารณาหากท่านไม่จุดตะเกียงให้ใครเลยนั่นก็เท่ากับการสละสิทธิ์และถอนตัวจากกิจกรรมในครั้งนี้บรรยากาศในลานเงียบสงัดนักเรียนหญิงแต่ละคนต่างมีแผนในใจของตนไม่มีใครเอ่ยคำพูดทุกสายตาเพียงจับจ้องอยู่ตรงหน้าอย่างเงียบงัน1 นาทีผ่านไปอย่างรวดเร็วเมื่อจางเล็กส่วนส่งสัญญาณหานรั่วก็ยังคงถ่ายทอดสดต่อไป เอาละตอนนี้ส่วนที่2กำลังเริ่มต้นแล้วเสียงของเขากังวานชัดเจนอันดับแรกเทพธิดาแห่งท้องทะเลเทพธิดาโปรดจุดตะเกียงให้แก่นักเรียนชายข้าขอย้ำว่าส่วนที่2นี้ไม่ได้หมายความว่าท่านกำลังเลือกคู่ครองหากท่านจุดไฟให้ใครสักคนก็เพียงแค่แสดงว่าท่านต้องการให้โอกาสเขาได้อยู่ต่อไปและในขณะเดียวกันท่านก็กำลังให้โอกาสตัวเองด้วยเชื่อข้าว่าเขาจะต้องจดจำท่านได้แน่นอนหากท่านเลือกที่จะเปิดไฟให้ชายคนแรกที่ต้องเผชิญหน้ากับบททดสอบก็คือปราชญ์วิญญาณผู้ถอดหมวกไม้ไผ่ได้ถึง8ใบเมื่อครู่3 2 1โปรดจุดตะเกียงให้กับนักเรียนชายคนแรกเกือบจะทันทีที่สัญญาณดังขึ้นตะเกียงกว่าครึ่งก็ดับวูบลงและไม่นานนักก็มีอีกหลายดวงดับตามไปหัวใจของนักเรียนชายคนแรกแทบจะหล่นวูบอยู่ในลำคอไม่ว่าเขาจะเก่งแกร่งสักเพียงใดหากไม่มีนักเรียนหญิงเลือกเขาก็ต้องออกจากเวทีนี้ทันทีตอนนี้เขาถึงกับเสียใจที่ก่อนหน้านี้แสดงท่าทีโอ้อวดเกินไปความประทับใจในหมู่นักเรียนหญิงพังทลายลงโดยสิ้นเชิงหลังจากที่ถูกหญิงสาวถึง8คนเอ่ยหาว่าโรคจิตอย่างไรก็ตามเขายังโชคดีที่ตัวเองเป็นถึงปราชญ์วิญญาณทำให้ยังมีเสน่ห์ในสายตาของบางคนและเพราะเขาเป็นศิษย์ชั้นในที่หลายคนคุ้นเคยตะเกียง5ดวงสุดท้ายจึงยังคงส่องสว่างเพื่อเขาไว้โชคดีที่เขาไม่ถูกคัดออกไปตั้งแต่รอบแรกนักเรียนชายที่เหลือเริ่มรู้สึกกระวนกระวายอย่างเห็นได้ชัด หลังจากเห็นเพื่อนร่วมแถวถูกโจมตีอย่างหนักตั้งแต่ต้นไม่มีใครรู้เลยว่านักเรียนหญิงทั้งหลายกำลังคิดอะไรอยู่ในใจที่นี่มีชายหนุ่มมากเกินไปหญิงสาวเพียง16คนแต่กลับมีชายหนุ่มมากถึง36คนไม่ต้องพูดถึงว่าหญิงสาวจากสวนชั้นในนั้นเป็นที่นิยมมากเป็นพิเศษบรรยากาศอึดอัดและกดดันจึงปกคลุมไปทั่วทั้งทะเลสาบแต่กระนั้นนักเรียนชายในแถวแรกก็ยังคงทำได้ดีพวกเขาล้วนเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาชายหนุ่มทั้งหมดสำหรับคนที่ก้าวขึ้นมาต่อจากนั้นแม้จะไม่เด่นเท่าคนแรกแต่กว่าครึ่งของนักเรียนหญิงก็ยังคงเปิดไฟเลือกพวกเขาไว้ช่วงที่2ดำเนินไปอย่างรวดเร็วจนในที่สุดก็มาถึงคิวของฮูวีเฮาแม้เขาจะถูกจัดอยู่ในตำแหน่งลำดับท้ายสุดของแถวแรกเสียงประกาศก็ดังก้องขึ้นเอาละต่อไปตะเกียงสำหรับนักเรียนชายในตำแหน่งที่8 3 2 1 เริ่มฮัวอวีเฮายังคงรู้สึกสับสนและเจ็บปวดในใจเขาเข้าใจผิดคิดว่าถังอูถงคือหวังตงเอ๋อความเข้าใจผิดนี้ทำให้หัวใจของเขาแทบแตกสลายเพราะความปรารถนาอันแรงกล้าที่เขามีต่อหวังเอ๋อในตอนนี้กลับยิ่งทำให้เขาอ่อนแอลงทุกทีสิ่งเดียวที่เขาต้องการก็คือออกจากที่นี่ให้เร็วที่สุดกลับไปยังที่พักของตนและหวังว่าตะเกียงทุกดวงจะดับลงเพื่อที่เขาจะได้หลบหนีจากสถานการณ์นี้ทันทีแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า